เรียนท่านผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาบุคลากรการพละศึกษาและการกีฬา ในนามของคณะผู้ดำเนินการจัดการฝึกอบรม คณะวิทยากร ผู้เข้ารับการอบรม ขอกราบขอบพระคุณท่านสุทนวิชัยรัตน์ ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาบุคลากรการพละศึกษาและการกีฬา เป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี ปิดการอบรมอาสาสมัครกีฬาและผู้นำการออกกำลังกายจังหวัดสิงห์บุรีในวันนี้ กรมพละศึกษา ได้จัดกิจกรรมอบรมอาสาสมัครกีฬาและผู้นำการออกกำลังกาย เพื่อนำองค์ความรู้ ไปส่งเสริมการออกกำลังกายและเล่นกีฬาในระดับท้องถิ่น การอบรมในครั้งนี้ มีผู้เข้าร่วมรับการอบรมทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ รวมทั้งสิ้นจำนวน 171 คน จาก 6 อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมืองสิงห์บุรี อำเภอบางระจัน อำเภอพรหมบุรี อำเภอค่ายบางระจัน อำเภออินบุรี และอำเภอท่าช้าง ซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในการดำเนินการขับเคลื่อน การพละศึกษา การกีฬาของประเทศและประชาชน ต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านสุทนวิชัยรัตน์ ท่านผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาบุคลากรการพละศึกษาและการกีฬา ได้มอบวุฒิบัตร ให้กับอาสาสมัครกีฬาและผู้นำการออกกำลังกายจังหวัดสิงห์บุรี และกล่าวปิดการอบรม อาสาสมัครกีฬาและผู้นำการออกกำลังกายรุ่นที่ 4 จังหวัดสิงห์บุรีขอกราบเรียนเชิญครับ